สวัสดีครับ กลับมาพบกับผม Viewfibfub กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเทคนิคการแก้ปัญหาการเตะแป้กนะครับ จะเป็นยังไงกันเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ช่อง Viewfibfub channel ของผมด้วยนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราก็จะ มาอธิบายเกี่ยวกับการเตะแป้กก่อนนะครับ การเตะแป้กเนี่ยก็คือลูกยิงที่บอลเนี่ยวิ่งเข้ามาเนี่ยแล้วเราเนี่ยยิงไม่เต็มเท้านะครับ ซึ่งปกติเนี่ยบอลอยู่นิ่งๆเนี่ยสามารถยิงได้เต็มเท้านะครับ แต่ถ้าในสถานการณ์ที่เราอยู่ในสนามเนี่ยบอลวิ่งเข้ามาเนี่ยบางครั้งเราตื่นเต้นนะครับ หรือว่าจังหวะนั้นไม่พอดีนะครับทำให้การยิงของเราเนี่ยไม่เต็มเท้าแล้วทำให้เรายิงแป๊กทำให้พลาดโอกาส การทำประตูได้อย่างน่าเสียดายนะครับผมเดี๋ยวผมจะมีวิธีแก้ปัญหาการเตะแป้กง่าย ๆนะครับ เป็นยังไงกันเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับเทคนิคที่เราจะใช้นะครับ จะเป็นเทคนิคง่าย ๆเลยนะครับ เราเหยียบบอลไว้นะครับ ดึงกลับเข้ามานะครับหนึ่ง สองแล้วก็ไหลออกมานะครับ ก่อนที่เราจะยิงเข้าไปนี่นะครับหนึ่ง สองเหยียบ แล้วก็ไหลท่านี้นะครับเราสามารถฝึกทำได้ที่บ้านเลยนะครับ เพียงแค่เราเหยียบไว้นะครับเราก็ทำการกระโดดขาหลังนะครับ พร้อมกับดึงลูกฟุตบอลกลับมานะครับ ผม นะครับหนึ่ง สองแล้วจากนั้นนะครับ เราก็จะเหยียบลูกฟุตบอลนะครับ ไปข้างหน้านะครับ จากนั้นเราก็จะยิงนะครับความคุ้นเคยในการเหยียบลูกฟุตบอลก่อนนะครับ เทคนิคนี้นะครับ เราจะดึงการเล่นฟุตซอลมาใช้นะครับ เพราะว่าเทคนิคนี้เนี่ยมันจะทำให้ลูกฟุตบอลเนี่ยอยู่ในการควบคุมของเรานะครับ และเราจะไม่ยิงแป๊กอย่างแน่นอนนะครับ ผมนี่ครับดึงกลับหนึ่ง สองแล้วก็ใส่บอลไปข้างหน้านะครับ ผมก็ยิงครับดึงหนึ่ง สองปุ๊บไปข้างหน้าแล้วก็ยิงครับ ฝึกในการใช้ฝ่าเท้านะครับ ดึงลูกฟุตบอลแล้วก็กระโดดกลับไปนะครับ ให้ชำนาญนะครับ แล้วขั้นต่อไปนะครับ เราจะให้ลูกฟุตบอลนั้นเคลื่อนที่มาหาเรานะครับ ซึ่งเราอาจจะฝึกกับกำแพงบ้างว่าจะให้เพื่อนส่งบอลมาให้ก็ได้นะครับ เหยียบนะครับ แล้วเราก็สามารถยิงได้เลยนะครับผม รูปแบบในการใช้ฝ่าเท้านะครับคลึงบอลไปข้างหน้าแล้วยิงประตูนะครับ เราจะสามารถใช้ได้ในทุกจังหวะเราจะยิงประตูได้เลยนะครับ ไม่ว่าลูกฟุตบอลนั้นจะเปิดมาโด่งๆนะครับ เราอาจจะจับด้วยข้างเท้าด้านในก่อนนะครับ แล้วพอเราลูกบอลเนี่ยเด้งมาเนี่ยเราเหยียบแล้วเราเคลื่อนที่ไปข้างหน้าแบบนี้นะครับ แล้วเราสามารถยิงได้เต็มแน่นอนนะครับสำหรับคนที่ มีปัญหาในการชอบเตะแป้กนะครับ จังหวะการเหยียบบอลเนี่ยช่วยคุณได้แน่นอนนะครับ ผมเราไม่จำเป็นต้อง รีบร้อนเลยนะครับ บางครั้งนะครับ เราอยู่ในสนามนะครับ บอลเนี่ย ส่งมาให้เราเนี่ยอยู่หน้าประตูง่ายๆเลยนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยรีบร้อนในการยิงเนี่ยแล้วเรายิงแป้กเนี่ยบอลก็จะ ไม่ได้ประตูอย่างน่าเสียดายเลยนะครับเพราะถ้าสมมติว่าเขาส่งบอลมาแรงๆเนี่ยบางทีเนี่ย จังหวะมันยิงยากนะครับ มันมีโอกาสแป๊กได้ตลอดเวลานะครับถ้าเราเอาชัวร์นะครับเราเหยียบลูกฟุตบอลไว้กับตัวเรานะครับไม่มีใครมาแย่งเราได้นะครับแล้วเราก็จะเคลื่อนที่ไปข้างหน้านะครับ เราก็เลือกมุมยิงได้เลยนะครับผมลองไปฝึกกันดูนะครับไม่ยากอย่างที่คิดนะครับเป็นจุดเล็กๆนะครับที่ถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยลองปรับเปลี่ยนดูนะครับเราจะสามารถแก้ไขจุดที่บกพร่องได้อย่างสมบูรณ์แบบเลยนะครับลองไปฝึกกันดูนะครับไม่ยากอย่างที่คิดนะครับแล้ววันนี้ผม Viewfibfub ต้องลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ